ค่าไฟแพงขึ้นทุกเดือน มาดู 5 วิธีประหยัดค่าไฟง่ายๆ ที่ช่วยให้คุณ save เงินได้จริง 1. ปิดไฟเมื่อไม่ใช้ ปิดไฟทุกครั้งเมื่อออกจากห้อง อย่าปล่อยให้ไฟเปิดทั้งวันโดยไม่จำเป็น ปิดไฟทันทีลดค่าไฟทันใจ 2. ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างกินไฟแม้ไม่ได้ใช้งาน เช่น ทีวีหรือไมโครเวฟ ควรถอดปลั๊กทุกครั้งหลังใช้ ถอดปลั๊กทำให้หยุดการกินไฟแบบล่องหน 3. ใช้หลอดไฟ LED เปลี่ยนหลอดไฟเป็น LED ประหยัดกว่าหลอดไส้ถึง 80%และใช้งานได้นานกว่ามาก LED ทำให้ประหยัดทั้งไฟและเงิน 4. ตั้งแอร์ที่ 26 องศา อุณหภูมิที่แนะนำคือ 26 องศา พร้อมเปิดพัดลมร่วมด้วย จะเย็นสบายและช่วยประหยัดไฟ 5. ซักผ้าหรือรีดผ้าแบบรวมรอบเดียว ไม่ควรซักผ้าทุกวันหรือรีดวันละตัว รวมรอบให้ใช้ไฟฟ้าน้อยลง แชร์ไว้เลย 5 วิธีนี้ทำง่ายประหยัดจริง แล้วคุณล่ะทำอยู่กี่ข้อ เริ่มจากบ้านทำให้ประหยัดได้ทุกเดือน #1นาทีทำได้